ดวงชะตาที่เกิดในราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม เป็นจังหวะเดือนที่จะเข้าสู่โหมดของการเริ่มต้นก่อเกิดมีเป็นเรื่องการงานให้ประสบความสำเร็จ และสามารถบุกตะลุยไปสู่ความสำเร็จได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปฟันธง มันเป็นจุดที่ดีนี่เป็นจุดแรกที่อาจารย์ทายดีอย่างนี้นะมันมีเหตุผลเพราะคุณที่เกิดในราศีกันย์เนี่ยมันเจอเคราะห์เจอภัยเจอปัญหามาต่อเนื่องยาวนานใช่ไหมคุณที่เกิดในราศีกันย์ที่ผ่านมาลากเลือดรู้ไว้เพื่อเป็นความรู้สึกของชีวิตว่าที่คุณรอดมาได้ใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณต้องตุยคุณตุยไปแล้วถ้าเกิดคุณต้องวิบัติวิบัติไปแล้วถ้าเกิดคุณยังยืนมาจนถึงได้ปัจจุบันนี้คุณจะไปได้และตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปคุณจะเป็นจุดที่เริ่มต้นรุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จบนการตื่นรู้ตื่นตัวและตื่นเต้นฟันธงประการแรกเพราะดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะซึ่งผ่านมาแล้วระยะเวลาหนึ่งแต่ยังไม่ให้ผลอะไรเพราะดาวอังคารยังไม่ action คืองี้นะการมี passion หรือความหวังเนี่ยมันมีได้คุณเคยเป็นไหมไอเดียเกิดได้แต่พอจะลงมือทำเสือกไม่มีแรงใจที่จะทำใจมันไม่มีกำลังมันหมดแรงเพราะนั้นคุณที่เกิดในราศีกันย์ที่ผ่านมาเนี่ยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวกำลังเนี่ยนะโคจรวิปริตบ้างเป็นนิจบ้างเป็นวินาศบ้างต่อให้คุณใจอยากไปแต่การริเริ่มเริ่มต้นปักหลักตั้งต้นและเดินหน้ามันยังไม่เกิดเป็นรูปธรรมแต่ในเดือนกรกฎาคมนี้มันจะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมและชัดเจนโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมลบไปเจ็ดวันเอายี่สิบแล้วกันยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีโอกาสในการเริ่มต้นดำเนินเดินหน้าและเป็นไปและโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบเก้า กรกฎาคมเห็นไหมมันใกล้ๆเลยดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะพักไปสู่เรือนกัมมะแปลว่าเราเดินผ่านเวลาหนึ่งในเรื่องเรื่องหนึ่งบางทีมันผ่านไปจังหวะนี้จึงเป็นจังหวะที่จะเกิดขึ้นว่าคุณกลับรถมาหามันหลังวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวพุธจะจรกลับมาในเรือนกัมมะแล้วมาเจอจ่าเอกดาวพฤหัสบดีทำให้รูปธรรมของบริษัทเกิดธุรกรรมเกิดกิจกรรมเกิดสิ่งต่างๆเกิดมีเป็นที่สามารถเป็นรูปธรรมที่เริ่มต้นได้ประสบความสำเร็จและใช่แต่ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจนัดหมายลูกศิษย์ผมไปตรวจดวงเชิงลึกส่วนตัวกับคุณแบบลึกลงไปในพื้นดาวเดิมได้ที่เรือนพญาโหราธิบดีวัดเจ้าอามเรื่องการเงินก็คือตั้งแต่พฤษภามิถุนาสองเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยมีแต่รายจ่ายเดี๋ยวจ่ายนู่นเดี๋ยวจ่ายนี่เดี๋ยวจ่ายนั่นจนเงินหมดตูดเงินล่อยหลอเงินล่อยหลอเงินล่อยหลอแต่หลังจากสองกรกฎาคมดาวการเงินโคจรเข้าเรือนสุภะเป็นเกษตราธิบดีการเงินมั่นคงขึ้นมีโอกาสได้เงินเป็นก่อเป็นกรรมมีโอกาสดีขึ้นเรื่องการเงินเห็นไหม มันผ่านจุดหนักๆมาตั้งเยอะเรื่องการเงินเริ่มดีแล้วเริ่มเป็นความหวังได้ตั้งแต่สองกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้คุณจงประสบโชคประสบชัยแล้วก็นึกเอาไว้อธิษฐานไว้ว่าเลขสี่ดาวพุธเลขเก้าดาวเกตจงมาเป็นเลขนำโชคจะไปผสมกับเลขอะไรก็ตามใจปรารถนาส่วนเรื่องของความรักความรักต้องพักไว้เลยทั้งไออ่อนไอแก่ที่เข้ามาน่ากลัวหมดเพราะดาวเสาร์มายกมะเร็งชะตาและพักองศาพักองศาตั้งแต่สิบสามกรกฎาคมสิบสามกรกฎาคมดาวเสาร์พักเล็งชะตาเนี่ยเรื่องความรักจะมีปัญหาถ้ามีหุ้นส่วนนะคุยกันให้ละเอียดยิบและทำ เอ็ม โอ ยู กันให้ละเอียดยิบมีได้แต่ต้องทำ เอ็ม โอ ยู สมัครเรียนได้คุณสุเทพอาจารย์จะเปิดสอนระบบซูมออนไลน์สดรีบสมัครด่วนเพราะจะเปิดเรียนกรกฎาคมนี้แล้ว capture หน้าจอนี้ไว้แล้วก็ add มาที่ Line at funtong com add ไลน์มาดีกว่าจะได้มาสอบถามเจ้าหน้าที่ให้เขาส่งเอกสารรายละเอียดเพื่อให้คุณพิจารณาตัดสินใจสมัครเรียนได้ครับยังเปิดรับสมัครอยู่ครับใครที่สนใจเรียนก็อาจารย์เปิดสอนรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะจากนี้ก็ไปเรียนเอากับเทปเอาเอาละเรื่องความรักเรื่องเดียวที่ต้องระวังวางๆไปซะบ้างบางเรื่องนะคือคือเวลาใครมีทุกข์กับเรื่องความรักอาจารย์สอนให้คิดอย่างหนึ่งว่าลำพังเราที่อายุมากขึ้นเนี่ยเราจะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายทั้งระบบขับถ่ายสุขภาพลำพังตรงนี้ของเราก็เยอะอยู่แล้วแต่มันคือใครก็ไม่รู้ตั้งแต่เกิดเราไม่ได้เจอมันเราเพิ่งมาเจอมันแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตคิดให้ได้ว่าตอนเราเกิดมาเราไม่มีมันน่ะแล้วจะมีมันแล้วต้องทุกข์เพราะมันเพราะถ้าเกิดเราต้องทุกข์เพราะเรื่องนี้เราต้องทุกข์ตั้งแต่เพราะไม่มีมันดินี่เพราะมีมันแล้วจึงทุกข์ถูกต้องไหมถ้าเรื่องความรักมันต้องวางให้ได้ไอ้เรื่องราวของเรื่องต่างๆก็ผ่านไปเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปรับคุณภาพชีวิตในเรื่องน้ำดื่มให้เป็นน้ำที่มันมีคุณภาพแล้วภายภาคหน้าเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมาตามอาหารเต็มเลยเราต้องขับล้างดีท็อกออกจากชีวิตเราอาจารย์ว่าน้ำด่างอาจารย์หาข้อมูลรอบด้านแล้วแล้วก็ได้ข้อมูลรอบด้านว่าอุปกรณ์เครื่องมือที่ทำน้ำด่างที่ดีมากเป็นมาตรฐานยี่ห้อหนึ่งก็คือ Live Healthy ราคาตั้งแต่ สี่พัน กว่าบาทขึ้นไปถึงหลักหมื่นรุ่นท็อปเขาเนี่ยใครมีเงินก็ซื้อไปเลยมันคุ้มกว่าการไปซื้อน้ำด่างมาใช้อาจารย์ทดลองแล้วเข้ากล้องอย่างนิ่มอะคิดดูนะฟูด้วยติดต่อไปตาม คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือของหน้าจอหรือ at Live Healthy นะอันนี้สุดการันตีเลยติดตั้งที่บ้านอาจารย์แล้วเอาละครับนึกถึงการปวดเมื่อยอาจารย์เคยเป็นทรมานทรกรรมก่อนผ่าตัดโคตรทรมานเลยยังคลายความเจ็บปวดได้ด้วย เอส โอ เอส ฟาแพดติดแน่นแปะง่ายคลายปวดปวดตรงไหนแปะตรงนั้นคุณหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศก็มีหรือว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นง่ายสุดนะครับ
ตั้งแต่รายการเราออกอากาศไปค่ะอาจารย์คะคนถามกันเข้ามาเยอะมากเขาอยากจะเข้ามาเรียนรู้โหราศาสตร์ไทยอาจารย์จะเปิดสอนไหมคะแบบเนี้ย
กุ้งกริ้งคิดว่าสอนได้ไหมวิชาที่อาจารย์ใช้ทายดวงในปริศนาพยากรณ์เนี่ย
อืม
อาจารย์ใช้นั่งเทียนเข้าทรงหรือมโนหรือมีหลักเกณฑ์นั้นหลักเกณฑ์นี้ดาวดวงนั้นกระทบตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีโครงฉันกับกรตีความขยายความแล้วฟันธง
<laughs> เออ
มันมีวิชาถูกต้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อมีวิชาก็ต้องสอนกันได้
อ
และอาจารย์เนี่ยเป็นโหรมาสามสิบแปดปี
ืม ค่ะ
ปีนี้ก็ห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้า ห้า ใกล้แก่หมดกำลัง
โอ้ย
อ่าเราปฏิเสธความแก่ไม่ได้เราจึงต้องสอนเพื่อส่งต่อวิชา
ค่ะ
ที่เป็นความรู้ทั้งหมดส่งต่อให้ศิษย์ที่จะมาเรียน
อืม
จึงเปิดเรียนโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานฉบับโหรฟันธงอืม
แต่ว่าทีนี้ก็มีคนสงสัยต่อค่ะอาจารย์ว่า เอ๊ะ แล้วพอเราเรียนไปแล้วเนี่ย เราจะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างอะคะ
ดูดวงให้ตัวเองเพื่อเข้าใจชีวิตโดยไม่ต้องไปหาหมอดู
เฮ้ย อันนี้ด
อ้าวมันี รู้หลักแล้วไงไม่ต้องถูกหมอดูหลอกไม่ต้องหมอหมอดูแบบให้แก้เคราะห์สะเดาะดวงอย่างเงี้ยไม่ต้องใช่ไหม
โอ้ เออ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ดูดวงต่อยอดอาชีพเปิดเป็นอาชีพดูสมัครเล่นในระหว่างที่ทำงานประจำวันหยุดรับดูดวงพอเกษียณเปิดดูดวงเลย
อืม น่าสนใจจริงคุณผู้ชม นี่ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะคะ ที่คุณผู้ชมจะได้เรียนกับโหราจารย์ด้านโหราศาสตร์ไทยที่จะถ่ายทอดวิชาด้วยตัวของอาจารย์เองเลย
ครับ
เรียนกันทั้งหมดกี่ครั้งยังไงคะอาจารย์
เรียนทั้งหมดสิบหกครั้ง
อืม
ครั้งละสี่ชั่วโมง
โอ้โห เต็มอิ่ม
สอนสดๆผ่านระบบซูมเรียนเริ่มต้นเรียนกรกฎาคมนี้เปิดเรียนแล้ว
อืม โอ้
วันอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสี่ห้าโมงเย็น
ค่ะ
ใครมาเข้าเรียนไม่ทันไม่เป็นไรมาเรียนผ่านระบบคลิป
โอ้ ดูย้อนหลังก็ได้หรือบางทีฟังไปรอบนึงฟังสดยังไม่เข้าใจมาฟังย้อนหลังอีกทีเพื่อความชัดเจน
ถูกต้อง แล้วไม่เข้าใจยังมีอีกเราแบ่งกลุ่มของคนเรียนเป็นกลุ่มละ สามสิบสี่สิบ คนแล้วจัดศิษย์มืออาชีพศิษย์ของอาจารย์ติวเป็นืการส่วนตัวผ่านระบบซูมหรือระบบกลุ่มอีกเป็นไง
อ ม อันนี้คือสิทธิพิเศษที่จะได้รับเพิ่มเติม
ยังมีอีก
โอ้โห
อาจารย์เอาคนทุกคนที่สมัครเรียนในรอบนี้เข้า ไลน์ Official กี่คนก็ตามทีและอาจารย์ประจำการอยู่ในกลุ่มมีปัญหาถามตรงถามตรงอาจารย์ตอบอาจารย์ตอบฟันธง
คุ้มมาก แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีตำราหนังสือโหราศาสตร์ให้ด้วย
ตำราโหราศาสตร์มีทั้งหมดเจ็ดเล่ม
อืม
ซึ่งเจ็ดเล่มเนี่ยมูลค่าก็ สามพันห้าร้อย บาทแล้ว
สามารถเอาความรู้มาใช้ นอกเหนือจากจะเอาไว้ดูตัวเอง เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมเข้ามาเรียนในโหราศาสตร์ไทย จะดูรายการเราสนุกมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมถามแล้วค่ะ
ใช่
สมัครที่ไหนคะอาจารย์คะ
ติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 นะ เดอะฟันธง ดอท คอม นี่ที่ขึ้นมาหน้าจอเนี่ยนะเป็นเว็บไซต์ของอาจารย์เองนะแต่ถ้าเกิดติดต่อต้องการจะพูดคุยขอข้อมูลก่อนเบื้องต้นเพื่อการตัดสินใจหรือใครไม่มีเงินสามารถผ่อนชำระได้
อืม โอ้โห ทั้งหมดนี้ในราคาเท่าไหร่คะ
หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมตำราเจ็ดเล่ม
โอ้ คุ้มมาก
และถ้าเกิดใครสมัครเรียนในห่วงช่วงเวลาที่คุณได้ติดได้รับข้อมูลข่าวสารจากช่องทางนี้นะครับ จะมอบเหรียญชื่อว่าพญาทศคีรีวงศ์ อันนี้เป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์มอบมีชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ มอบให้ศิษย์ที่สมัครในครั้งนี้ทุกคน จะได้ประสบความสำเร็จและต่อไปจะเป็นศิษย์เอกโหรฟันธง ฟันธง